คุณผู้ชมค่ะมากันที่เบรกนี้ค่ะอาจารย์ไพบูลย์ค่ะแล้วก็น้องกระต่ายนะคะก่อนหน้านี้น่ะอาจารย์ไพบูลย์เขามีรูปคู่กับพี่ทนายเขา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่
ทำเอาชาวเน็ตอุ้ยร้อนๆหนาวๆจะฟ้องฉันหรือเปล่าอันนั้นบอกเลยเป็นแค่ตัวหลอกนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
มาล่าสุดตัวจริงค่ะข่าวจริงอะรายละเอียดเดี๋ยวบอกให้ฟังนะคะเอาจริงแล้วจ้ะงัดหลักฐานคุณผู้ชม
ของจริงแล้ว เออ
พี่แจ็คดูดิเอกสารอะ
โอ้โฮ
ปึกใหญ่ขนาดนี้ท่าทางจะหลายคนนะน่ะ
อืม
อ๋อนะคะเตรียมเอาผิดนักเลงคีย์บอร์ดค่ะเมื่อวานนี้ทั้งคู่นะพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวตั้งโต๊ะไลฟ์ผ่าน Facebook ส่วนตัวไปเลยชี้แจงอยู่3ประเด็นหลักๆด้วยกันเรื่องแรกเนี่ยอาจารย์ไพบูลย์บอกตัวเองไม่เคยนะไม่เคยกีดกันลูกชายคนโตกับอดีตภรรยา
ค่ะ อ้อ
ประเด็นที่2ค่ะน้องกระต่ายค่ะขอออกโรงนะปกป้องแฟนคลับที่เวลาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกลับเจอชาวเน็ตทัวร์ลงไปเลยจ้ะแล้วก็ชี้แจงว่าข่าวลือที่บอกว่าทั้งคู่ให้
ค่ะ อืม
FC นะไปถล่มอดีตภรรยาของอาจารย์ไพบูลย์เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่า
เออ
FC ของเธอมีวิจารณญาณมากพอค่ะนี่เธอบอกไว้อย่างนี้และประเด็นที่3ค่ะที่รับรองว่านักเลงคีย์บอร์ดจะพากันร้อนๆหนาวๆก็เพราะว่าอาจารย์ไพบูลย์เนี่ยโชว์หลักฐานแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เออ
ปึ้งใหญ่ๆใส่เต็มๆแบบนี้ค่ะบอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกชาวเน็ตด่าทอให้เสียหาย
โอ้โฮหนามาก ค่ะ
จึงขอใช้สิทธิ์ทางกฎหมายปกป้องชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของตัวเองและก็น้องกระต่ายภรรยาด้วยไปฟังการเปิดใจนะคะของอาจารย์ไพบูลย์และน้องกระต่ายกันหน่อยค่ะไปค่ะ
อืม โอ้โฮ ค่ะ อืม
ตอนนี้เราได้ดำเนินคดีโดยการยื่นฟ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเพื่อปกป้องชื่อเสียงและก็ศักดิ์ศรีของเรานะครับวันนี้ที่เราออกมาเราไม่ใช่ว่าเราจะฟ้องจะฟ้องจะฟ้องอย่างเดียวถ้าจะด่ามาด่าผมได้ผมให้ด่าแต่ขอให้ด่าพอประมาณอย่าก้าวล้ำอย่าด่าถึงบุพการีในส่วนไหนที่พวกเราผิดพลาดไปหรือว่าพวกเราทำไม่ดีต่อสังคมอันนั้นเราก็ยอมรับความวิพากษ์วิจารณ์
คุณผู้ชมจ๋าก็สังเกตเมื่อกี้คำพูดว่าด่าได้นะจ๊ะแต่ว่าพอประมาณอย่าลามปามถึงบุพการีอันนี้ไม่ดีแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮนะคะแล้วก็ระวังไว้เลยนะคะเกรียนคีย์บอร์ดเตรียมโดนเช็กบิลได้เลยนะ